มาแล้ว
สวัสดีครับ ร้าน Supertools เครื่องมือช่างนะครับผมวันนี้เราจะมีตัวนำเสนอระบบลมนะครับ เครื่องดูดแล้วก็ถ่ายนะฮะน้ำมันเครื่องนะฮะเป็น ยี่ห้อนะครับซาต้านะครับแบรนด์สุดยอดจริงๆฮะ มีคุณภาพอย่างดีนะครับรุ่นนะครับผม วันนี้นะฮะ รุ่นนะฮะราคาพิเศษเลย AE 5701นะฮะก็คือระบบด้วยการ สายลมเข้าตรงนี้นะฮะให้ลมให้ได้ประมาณ 0.08 บาร์นะครับแล้วเราก็ดึงออกสายลมออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายอุปกรณ์นะครับจะมีพวก M5 M8 นะฮะ อันนี้เราก็จะอุปกรณ์นะฮะเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วเราถึงจะไปดูดในน้ำมันเครื่องพวกตามซอก เศษเครื่องอะไรสกปรกตามอะไรนะฮะดูดแล้วเปิดแล้วดูดวาล์วมันจะขึ้นเลยนะฮะ ให้ได้แล้วเราก็เข้ามาในถังเสร็จใช่ไหมฮะถังจุตัวนี้ได้ประมาณ10 ลิตรนะครับผมนะฮะถังหลอดแก้วตัวนี้แล้วก็แรงดันนี่เขาจะ safe ด้วยลมไม่ให้มันถังไอ หลอดแก้วแตกนะฮะประมาณจุได้มา 0.8 0.08 แล้วเอาถึงออกแล้วถึงจะดูดใช้งานนะครับด้วยสายระบบสายก็จะมี 5 M5 M8 นะฮะมันจะมีบอกนะฮะ พอดูดเสร็จปุ๊บเราก็เปิดวาล์วนะฮะระดับนี้นะฮะ แล้วเราก็ทำงานปกติของเรานะครับผม พอดูดเสร็จปุ๊บนี่นะฮะตัวนี้ก็จะมีตัว ถ่ายลงถังฮะอยู่วาล์วนี่ฮะลงถังนะฮะพวกนี้เขาจะ safety อยู่แล้วนะครับจะเป็นไร้สูญญากาศนะฮะก็คือมีแต่น้ำมันที่บริสุทธิ์ลงเข้าถังเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะมี การถ่ายออกมานะฮะ สำหรับเครื่องตัวนี้ ถาดตัวนี้ก็รองรับน้ำมันได้ใหญ่นะฮะยืดได้นะครับผมอันนี้ นะฮะก็คือ ไม่ให้มันแตกมันหักได้นะฮะแล้วก็ล็อกครับผม นี่นะฮะก็คือคลายเสร็จปุ๊บล็อก อยากให้คนทางบ้านนะครับได้ใช้ แบรนด์ดีๆจากร้าน Supertools ครับเครื่องมือช่างนะฮะ แล้วก็ at sign นะครับนะฮะแล้วก็ Supertools ไทย เราจะมีทีมงานของ แอดมินตอบกับลูกค้านะฮะวันนี้ผมเอาของดีๆมาให้ก็คือเครื่องดูดถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์นี่คือวางถาดพวกประแจแหวนข้างหัวตายนะครับ แล้วก็ถาดนี่ใส่น้ำมันได้ประมาณ พอสมควรครับใหญ่พอสมควร คันก็ทำงานได้ประมาณ15 คันนะฮะถังจุ 70 ลิตรครับผมนะฮะซาต้ารุ่นนี้ AE 5701นะครับแล้วก็มีหลอดแก้วนี่ประมาณ 10 ลิตรนะครับผม อุปกรณ์ตัวนี้เวลาเราใส่ถาดน้ำมันเสร็จก็จะมีเช็ควาบอลวาล์วนะฮะให้ลงถังเพื่อความสะอาดนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์สายที่แถมมาอ c เซสซอรี่นะฮะ เครื่องดูดถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะดีจริงๆครับระบบลม นะฮะมันจะมีสายก็คือ M5 M8 เพื่อที่จะไปเข้ากับตัวเครื่อง ในเครื่องนะฮะในซอกของเครื่องยนต์อ c เซสซอรี่ตัวนี้จากราคานะครับผม17,800 นะฮะ ฟังดีๆนะครับ 17,800 เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับแล้วก็ลูกล้อเป็นระบบลูกปืนนะฮะแบบแข็งแรงครับผมโทษทีนะฮะ ก็จะอ c เซสซอรี่มันจะเยอะหน่อยนะฮะ 17,800 นะครับนี่นะฮะสงวน ราคาตอนนี้นะฮะ ทักเรามาได้เลยนะฮะราคานี้หมื่นราคาเต็มนะฮะ 17,800 บาทผมขาย 13,000 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าใครซื้อมาตอนนี้นะครับผมช่วงนี้ จะมีอากาศที่ไม่ดีนะฮะ PM 2.5 นะฮะอันตรายผมจะแถมเครื่องฟอกอากาศนะครับให้ดูชัดๆนะครับตัวนี้ครับมูลค่า 7,000 บาทนะครับนี่นะฮะ แถมตัวนี้เลยนะฮะถ้าซื้อตัวเครื่องกรองถ่ายน้ำมันตัวนี้เครื่องฟอกอากาศนะครับมูลค่า 7,000 บาทคู่กันกับตัวนี้นะครับผม คู่กับตัวนี้เลย ภายในเดือนนี้นะครับเมษายนนะฮะ ราคานี้เอาไปเลยนะครับ 13,000 บาท หาซื้อไม่ได้ครับราคานี้ผมลดพิเศษให้นะฮะ 13,000 บาทนะฮะจากราคา 17,800 นะฮะเครื่องกรองตัวนี้ต่างหากราคา 7,000 นะครับนะฮะให้ดูก่อนนะฮะ 7,000 บาท เราจะขายคู่นี้คือ 13,000 บาทให้คุณไปใช้ที่บ้านนะฮะได้ของดีได้ทั้งกรองอากาศนะฮะ สุดยอดจริงๆฮะเราก็จะมีทีมงานนะฮะขอบอกนิดนึงก็คือเราอยู่ถนนนะฮะบางกลาง7 กับ 9นะฮะแล้วก็จะมีแอดมินคอยบอกนะฮะ ถาม ว่าปรึกษาให้ข้อมูลได้แล้วก็หลังการขายมีการบริการดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ at sign นะครับผม Supertools Thai นะฮะ แล้วจะมีทีมงานแอดมินนะฮะ ตอบนะฮะว่าอยากต้องการของสิ่งใดจะเป็นสว่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่วันนี้เรานำเสนอของดีๆให้นะฮะคู่ตัวนี้เลยเอาไปเลยนะครับ 13,000 บาทขอย้ำ 13,000 บาททักมาได้ครับ คุ้มเกินคุ้มครับผมนะฮะ จากราคานี้ไม่มีแล้วฮะจาก 17,800 ตัวนี้ตัวกรองอากาศอีก 7,000 แต่ผมขายคู่กันเลย 13,000 บาทครับนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ การดูแลเราจะมีหลังการขายนะครับนะฮะดูแลหลังการขายอันนี้จะเป็นเซ็ตลมนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งขอกดไลค์กดแชร์ครับผมมาเลยตอนนี้ 13,000 บาทครับ นะฮะ ผู้ชมทางบ้านเป็นไงครับ ได้ยินชัดเจนไหมครับผมนะฮะ ราคาที่นี้ที่เดียวนะฮะ 13,000 บาทคู่กันนะฮะนี่นะฮะให้ดูกันชัดๆกันอีกทีเป็นเครื่องฟอกอากาศนะฮะคืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพของพวกท่านครับ จากราคาเต็มนะฮะตัวนี้ 17,800 ตัวนี้ตัวฟอกอากาศฮะ 7,000 แต่ผมขายคู่กันเลย 13,000 บาทนะฮะ กดไลค์กดแชร์มาได้นะครับผม ติดต่อทีมงานส่งให้นะฮะ ขอค่าน้ำมัน100 บาทครับ จากลูกค้า ที่ ให้เรานะฮะ ค่าน้ำมัน100 บาทนะฮะขอน้ำใจพวกท่านนะครับผม แล้วจะมีอีกชิ้นหนึ่งครับผมเป็นปั๊มลมนะฮะ oil free นะฮะอันนี้เดี๋ยวจะโทษนะฮะ จะเป็นปั๊มลม oil free ของยี่ห้อบูม่านะฮะราคาเต็ม 21,400 บาท มองเห็นป่ะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือปั๊มลมบูม่านะฮะ oil free นะฮะระบบก็คือเป็นโรตารี่นะเสียงเงียบ ยี่ห้อบูม่านะครับดูกันชัดๆนะฮะระบบไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะก็จะมี3สูบนะฮะอันนี้จะเป็นตัวกรองนะฮะตัวกรองแล้วก็นี่จะเป็นตัวตัด นะฮะและนี่จะมีเกบอกนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์อ c เซสซอรี่คู่มือนะฮะดูแลหลังการขายครับไม่ต้องห่วงฮะมีประกันก็คือ ตัวนี้จากราคาเต็มๆนะฮะ เต็ม20,000นะฮะ21,400ราคาเต็มๆเลยนะครับ21,400ถ้าใครทักมาตอนนี้นะฮะภายในเดือนนี้นะครับผมขายคู่ราคาพิเศษแล้วกันนะฮะแต่ว่าถามว่า oil free แล้วก็เสียงเงียบมันจะดีตอนใช้งานกลางคืนฮะข้างบ้านจะไม่ได้ยินเสียงเวลาทำโอนะฮะการใช้งานดูแลหลังการขายนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นพวก ball valve นะฮะหรือเราไปใส่ copper นะฮะที่จะแยกสายเป็นกี่ส่วนถ้ามอเตอร์1มอเตอร์ไดไหม้2มอเตอร์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ผมขายจริงๆเลยนะฮะ คู่กันเหมือนกันนะฮะวันนี้คู่กันเหมือนกันพร้อมเครื่องฟอกอากาศ คู่นี้เลยครับนะฮะคู่นี้เลยนี่ฮะ 7,000 บาท ผมให้ไปเลยครับใครมาเดือนนี้นะครับ 18,000 บาทนะฮะ ราคาสุทธิจากราคาเต็ม 21,400 นะราคาปั๊มลมนะฮะตัวนี้ก็อีก 7,000 นะครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียว Supertools เครื่องมือช่างนะครับผมเราจะ อยู่แถวถนนบางกลาง7 กับ 9 นะครับนะฮะ ถ้ามาทางด้านสะพานเจษฎาบดินทร์นะฮะก็มาจะถึงร้านเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะถ้ามาจากบางบัวทองก็อยู่ขวามือนะครับเส้นนี้ฮะบางกลาง7 กับ 9 นะฮะ Supertools นะฮะ ดูแลลูกค้าทุกคนนะครับผม มีราคาพิเศษนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับแล้วผู้ชมทางบ้านครับเป็นไงครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนนะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ add sign มาเลยนะครับ ID นะครับผม @Supertools Thai นะครับนะฮะไลน์นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมินตอบไปนะฮะ ราคานี้ไม่มีผมให้ในเดือนเมษาเดียวนะฮะเมษาอย่างเดียว ให้ลูกค้าทางบ้านได้สมนาคุณครับผมนะฮะปั๊มลมคู่นี้เหมือนกันกับตัว กรองนะฮะที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะสูญญากาศนะฮะตัวดูดแล้วก็กรองสูญญากาศ ของดีมีคุณภาพครับดูแลหลังการขายนะครับ สนใจทักมาได้เลยครับผมรอผู้โชคดีครับผม นะฮะ รอผู้โชคดีนะครับ ปั๊มลมเครื่องกรองอากาศเครื่องฟอกอากาศไปเลยครับผม 18,000 บาท จากราคา 21,400 ตัวนี้ 7,000 บาท ผู้ชมทางบ้านลองคิดดูว่าราคาพิเศษมากไหม นะฮะไม่แพงครับ ถือว่าจับต้องได้ครับได้เครื่องกรองอากาศฟรีๆไปเลยนะฮะฟอกอากาศนะฮะเครื่องกรองฟอกอากาศและได้ปั๊มลมนะฮะ accessory สายลมซื้อต่างหากครับผม copper ปืนฉีดลมแม็กลมอะไรก็ซื้อต่างหากครับที่นี่มีการบริการครับนะฮะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณคนทางบ้านนะครับที่ได้ชมนะฮะ ในสิ่งที่เราแนะนำของมาให้ผู้ชม พี่ลูกค้านะอาทั้งหลายได้ดูนะฮะราคาพิเศษ add ไลน์เข้ามา at sign นะครับ ID นะฮะ Supertools ไทยครับผมแล้วจะมีทีมงานบอกได้เลยครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะราคาสุทธินะฮะแล้วก็จะบอกว่า โทรเข้ามาเสร็จปุ๊บหาแอดมินนะฮะเขาจะบอกว่าที่คุยเรื่องปั๊มลมกับเครื่องกรองฟอกอากาศนะครับคู่กันนะฮะ ที่ผมบอกได้เอ่ยไปแล้วว่าราคา 18,000 บาทนะฮะกับคู่ตัวนี้ พร้อมกันนะฮะ คู่อากาศเหมือนกันนะฮะตัวกรองอากาศนี่คืออย่างเดียวที่ก็ 7,000 อยู่แล้วฮะคู่นี้ก็เอาไปเลยนะฮะ 3,000 บาทนะฮะจาก 17,800 ครับ อันนี้ 7,000 ครับ ผมขายคู่เลยแพ็กเกจคู่ทั้งคู่นะฮะโอเคนะฮะคนทางบ้านขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ได้ไหม โอเคป่ะ ไม่เป็นไร ดูดิใช้ได้ป่ะชัดป่ะวะ ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็น